ตอนนี้ผมออกจากโรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแผนเพิ่มนิดหน่อยนะ ก็คือเราจะไปทำอะไรก่อนวัน
เราจะไปถ่ายรูปจ้ะ
ถ่ายรูปที่ทะเลนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงนะ ใกล้จะ5 โมงแล้ว เพราะว่าออกจากโรงแรมใช่ไหม เดินไปตรงเนี้ย ขึ้นไอ้หญ้าสูงๆเนี่ยครับ ไปก็เจอทะเลแล้วอะดังนั้น ต้องแวะแป๊บหนึ่งครับ ใครมาก็สามารถที่จะแวะทะเลได้อีกนะครับ สะดวกมากๆนะครับ ใกล้มาก เฮ้ย ปูมาไงวะ ดูครับ ใกล้ไม่ใกล้ทะเลอะเจอปูอะดู โอ้โห เฮ้ย อากาศดีมากๆครับ ต้องมานะ
จริง
มาเลย ขึ้นไปดูก่อน ขึ้นไปเดาเลยนะ ว่าเจอทะเลเลย มาดูกันครับว่าจะเจอทะเลไหม ชึบชึบชึบ ชึบชึบ ชึบโอ้โห เจอทะเล ดูวิวครับ
แบ็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศญี่ปุ่น
สวยมาก ใครมาพักแถวนี้นะ ไม่ว่าโรงแรมไหนครับจะอยู่ใกล้ๆนะ มาเที่ยวได้เลยครับ มานั่งเล่นได้เลยครับ พักผ่อนแบบรีเจนฮิวใจได้ดีมากเลย